ตัดสินใจคิดยังไงถึงได้มาร่วมโครงการทฤษฎีใหม่
ก็มัน ฝันมาแต่นานแล้วนะ
โอ้
ฝันมาแต่นานแล้วว่าเราอยากทำพื้นที่ตรงนี้น่ะ
อืม
ให้มันเกิดประโยชน์แล้วก็
อ่า อ่าอ่า
อยากจะทำให้ให้ให้มันได้น่ะให้มันให้ชาวบ้านว่าเขาเราทำได้อย่างนี้นะ
อืม เออให้เป็นต้นแบบ
ก็ จะให้เป็นต้นแบบเราเราฝันมาแบบนี้มาแต่นานแล้วแต่เราก็ไม่ไม่ไม่
โอ้ ตอนนี้ความฝันเป็นจริงหรือยัง
เป็นจริงแล้วเนี่ยก็ขอบคุณท่าน
อ๋อครับผม
หัวหน้าขอบคุณท่าน หลายๆท่านนี่แหละเนาะที่
ครับ แสดงว่า สร้างความฝันให้กับป้าได้แล้วนะครับเพียงแต่ความฝันนี่มันจะไปไม่สุดเนาะ
จ้าจ้าจ้า ก็นั่นแหละว่ามันจะ ประสบผลสำเร็จไหม
ทำยังไงต่อ เออ
ที่เราจะเดินต่อไปนี่มันจะ
นะครับ อ่า
มันจะทำได้อย่างที่เราตั้งหวังไหม
อ่าอ้าวในเมื่อตอนนี้ คุณป้าได้สระแล้วเนี่ยคุณป้าคิดจะทำอะไรต่อ
ก็อยากจะมาตั้ง ตั้งเล้าไก่เล้าเป็ด
มีเล้าไก่
แล้วก็คอกวัว
โอ้มีคอกวัวด้วย
จ้ะ
อ่า
ฝันไว้สูงแต่ว่าทุนมันยัง
อืม ไม่เป็นไรฝันไว้ก่อนฝันไว้ก่อน
จ้าฝันเนี่ยเนี่ยฝันเนี่ย
อ่า อ้าวมีต้องการที่จะได้คอกสัตว์ต่างๆเนาะมีเป็ดมีไก่
จ้าอยากได้ จ้า
มีอะไรอีก ต้นไม้
ก็อยากได้ต้นไม้
อ่า
อืมอยากได้ต้นไม้อยากได้ทำเป็นอะไร พืชพืชพืชพันธุ์ที่มันกินได้ทุกวันทุกวันนะ
อ้าวโอเคครับโครงการนี้นอกจากสนับสนุน บ่อแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีปัจจัยการผลิต ได้แก่ต้นไม้นะครับไม้ผลไม้ยืนต้นนะ
จ้า
พืชผัก แล้วก็ยังมีปลา มีไก่อันนี้จะสนับสนุนเป็นทุนเริ่มต้นแล้วป้าเด้อนะครับ
จ้าจ้า
แล้วป้าก็ไปต่อยอดเอา
ต่อยอดต่อ
เออถ้าได้อันนี้มาก็เป็นเป็นต้นทุนในการที่จะสร้างความฝันให้กับป้านะครับ
จ้า
เพื่อที่จะทำให้บริเวณแถวเนี้ย มันเป็น
ให้มัน
สถานที่ที่ทำการเกษตรที่ อ่าสมบูรณ์แบบ
จ้ะ
นะครับ มีทั้งไม้ผลพืชผัก มีทั้งสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ อย่างนี้จะเป็นความฝันที่ตั้งไว้ไหม
นี่แหละเป็นความฝัน
อ่า
มากๆเลยที่ตั้งหวังไว้นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
โอเคครับ
ไม่รู้ว่ามันจะ
พอใจไหมครับโครงการนี้พอใจไหม
พอใจจ้ะพอใจ
พอพอใจนะครับนี่ก็คือตัวอย่างของพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งทฤษฎีหนึ่งกลุ่มทฤษฎีใหม่นะครับ ของอำเภอบัวใหญ่ ที่ซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการ ขุดสระน้ำเรียบร้อยแล้วครับนะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็จะมีการอบรมให้กับ พี่น้องเกษตรกร แล้วก็ สนับสนุนปัจจัยการผลิตบางส่วนนะครับ เช่น พันธุ์สัตว์พันธุ์ปลาแล้วก็ พันธุ์พืชต่างๆ มาให้พี่น้องเกษตรกรเป็นทุนเริ่มต้นในการที่จะ ทำเรื่องของโครงการนี้นะครับ โดยเฉพาะเราเน้นเกษตรทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็หวังว่าคุณป้าคงจะมีความสุขนะครับสำหรับโครงการนี้ครับ
จ้ะมีความสุข
ครับขอบคุณมากครับ